รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณทั้งอาจารย์นิมิตร อาจารย์นภาเจิด แล้วก็อาจารย์สัสมน ที่คอยให้ความรู้สิ่งดีๆให้กับพวกเรา คอยเป็นครูที่ดีให้กับพวกเรา เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนในวิทยาลัยการอาชีพ และพวกเราก็ต้องขอโทษในบางครั้ง ที่พวกเราอาจจะไม่ตั้งใจเรียน ไม่ฟังในสิ่งที่อาจารย์สอน พวกเราก็ต้องขอโทษไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ พวกผมเข้าใจว่าในบางครั้งที่อาจารย์อาจจะดุพวกเราไปบ้าง อาจจะโมโหหรือโกรธพวกเรา ผมเข้าใจครับว่าที่อาจารย์ทำแบบนั้น เพราะว่าอยากให้พวกเราได้ในสิ่งที่ดีกลับไป เพราะว่าอาจารย์ต้องการมอบสิ่งที่ดีให้กับพวกเรา พวกผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองอาจารย์ทั้งสามท่าน ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ มีความสุขความเจริญตลอดไป ยิ่งๆขึ้นไปด้วยครับ ขอขอบคุณครับ
นะครับ จากนักเรียนนักศึกษาระดับชั้นปวช 3 แผนกคหกรรมเพื่อการโรงแรม
สโยกนิการนะครับ แล้วก็คณะบริหารวิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรีคณะครู และนักเรียนทุกคนนะครับ ผม จริงๆแล้วนะครับ ถามว่าอยากจะมากล่าวคำ ให้กับท่านอาจารย์ไหมไม่อยากกล่าว เพราะยังมีความรู้สึกว่าท่านอาจารย์เป็นปุถุชนีบุคคลของวิทยาลัยนะครับ เป็นคนที่มีคุณภาพของวิทยาลัย ก็ไม่อยากให้ท่านจากไป นะครับ ท่านอยู่กับเรามา ในเวลาที่ ดูแล้วนะครับ ท่าน มาบรรจุที่วิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรี ตั้งแต่ปี 27 28 29 นะ ลองคิดดูแล้วกันว่า ปี 27 28 29 คิดว่าลูกๆก็ยังไม่รู้อยู่ไหนเลยนะครับ ท่านอยู่ที่นี่มา 35 36 37 ปีนะครับคิดดู ก็เลยไม่อยากให้ท่านได้ จากไปแต่ด้วยกาลเวลา ด้วย อายุด้วย อะไรต่างๆที่ท่านมีความจำเป็นนะครับ ท่านก็ ต้องจาก ทุกอย่างทุกเรื่องนะครับ มันต้องมีวันมาและมีวันไปนะครับ ผมเองก็มีความรู้สึก บอกตรงๆว่า เป็นความรู้สึกที่ พูดแล้วมัน เสียดายนะครับ ท่านร่ำเรียนสอนวิชาใน ค่ากรรมทั้งสองท่านแล้วก็ ช่างเชื่อมอีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านสอนเรามาท่านเป็นครูที่ ให้ความรู้ ให้ประสบการณ์กับน้องๆที่ทำงานด้วยกันกับลูกศิษย์ของเราทุกคนนะครับ มาเกือบคนละ30 กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ วันนี้ ท่านก็ได้เขียนลาออกไป1 เดือนที่ผ่านมา ผมเลยถามท่านว่าท่านแน่ใจเหรอจะลาออก ไม่ออกได้ไหม นะครับ ไม่ออกได้ไหม ท่านบอกว่าท่านมีความจำเป็นจริงๆท่านอาจารย์สัตมนต์สุวิเศษนะครับท่านก็บอกว่า ท่านไปแล้วท่านมีภารกิจที่ต้องทำจะไปอยู่เชียงใหม่ นะครับท่านต้องไปดูแลท่านอาจารย์นภาเจิดก็เช่นกันท่านก็ต้องไปดูแลครอบครัวนะครับ ก็เลยต้องยอมนะครับจริงๆแล้วไม่อยากวันนั้นไม่อยากเขียนไม่อยากเซ็นให้ท่านเลยพูดตรงๆนะครับเพราะเราเสียดายเราอยู่ด้วยกันผมอยู่ท่านมา4 ปีเต็มนะครับก็เสียดายมากเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับผมอยากให้ความดีที่ท่านได้ทำไว้กับลูกๆทั้งหมดนะครับให้กับน้องๆที่อยู่ในวิทยาลัยให้กับคุณครูที่สอนประสบการณ์ให้กับคุณครูของเราทั้งหมดนะครับ ความดีทุกอย่างทุกเรื่องทุกสิ่งนะครับ ลูกๆก็จะเห็นว่า ในวิทยาลัยเราตอนเช้าเราก็จะมีอาจารย์สัตมนต์ที่คอยดูแล ทุกเช้านะครับ ท่านตื่นแต่เช้ามาทุกเช้า ท่านมาดูว่า พวกเราเข้ามาเรียนตอนเช้าเข้ามาจอดรถดีไหมดูด้านหลังนะครับรถเราเยอะมาก นะครับท่านอยู่หน้าประตูของเราทุกวัน นะครับ อยู่หน้าประตูทุกวันทุกเวลาไม่เคยขาด ท่านพูดหน้าแถวกับเราทุกวัน หลังจากนี้ไปวันที่2ท่านไปแล้ว เสียงนั้น ลูกๆก็จะไม่ได้ยินอีกแล้ว นะ ท่านอาจารย์นภาเจิดผมสังเกตทุกวันที่มาอยู่ที่นี่ท่านจะมาอยู่แถวกับเราทุกวัน ท่านจะมายืนอยู่กับลูกๆทุกวันเช่นกัน เดือนหน้าท่านยังอยู่เราอีกเดือนนะครับท่านไม่ได้ไป ในเดือนธันวานะครับวันที่1ท่านก็ต้อง ไปนะครับ ส่วนอาจารย์ศศมนท่านก็ไปในวันที่30พรุ่งนี้คือวันสุดท้ายของการทำงาน ท่านคงจะ ไม่ต้องตื่นแต่เช้า นะครับไม่ต้องมาดูพวกเราแล้ว นั่นคือความสุขบั้นปลายท่านเหลืออายุราชการอีกนิดหน่อยจริงๆแล้วอยากให้เกษียณนะครับแต่ตอนนี้ท่านลาออกก็มีความรู้สึกที่นะครับมันเป็นส่วนที่ ความจำเป็นของแต่ละท่านนะครับส่วนที่อาจารย์นิมิตนะครับท่านก็เป็น คนเป็นปูชนียบุคคลของสายช่างโดยตรง นะครับ ผมเนี่ยเข้าไปดูในช็อปแผนกของท่านเนี่ย ท่านขึ้นไปเนี่ยผมมีความภูมิใจมาก ถ้าใครได้ขึ้นไปที่แผนกช่างเชื่อมนะครับท่านจะเห็นว่า แผนกช่างเชื่อมเป็นแผนกที่สะอาดที่สุด โดยทั่วไปแล้วแผนกช่างเชื่อมเนี่ยเป็นแผนกที่ต้องอยู่กับเหล็กต้องอยู่กับอะไรแต่ว่าแผนกของท่านสะอาดที่สุด ผมภูมิใจและยินดีจริงผมถามท่านทุกครั้งว่าท่านทำได้อย่างไร ท่านก็ตอบมาว่าอย่างนี้แล้วก็ทำผมก็โอ้ดีใจด้วยท่านและท่านก็ไม่ได้ให้ความรู้กับวิทยาลัยการอาชีพที่เดียวนะท่านก็ยังไปให้ความรู้กับ สยโยกมณีการ ทางสยโยกมณีการถ้าผมจำไม่ผิดจบไปแล้วประมาณ3รุ่น ใช่ไหมครับท่านก็ไปให้ความรู้เพราะนั้นในสยโยกมณีการท่านจบปวชไปแล้ว3รุ่น ตอนนี้ ท่านก็ยัง ทำงานยังไปสอนสยโยกมณีการเช่นกัน ท่านผอ.ท่านรองแล้วก็ท่านคุณครูก็ได้มาร่วมเป็นเกียรติในงาน ในเพื่อมุทิตาจิตให้กับท่านนะครับก็ ใน3ท่านที่อยู่กับเรามาคนละ35ปีขึ้นไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย สุดท้ายท่านก็ต้อง อำลาวิทยาลัยการอาชีพ แต่ ทางวิทยาลัยการอาชีพ ก็ยินดีต้อนรับท่านทุกเมื่อนะครับ ท่านไปแล้ววันไหนท่านแวะเวียนเข้ามา แล้วก็ มา หาลูกๆมาหา ครูหรือใครก็แล้วแต่ในวิทยาลัยวิทยาลัยเปิดประตูต้อนรับท่านทุกเวลาครับขอบคุณครับ
เรียนท่านชัยรัตน์สกุลเด่น รักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรี คณะฝ่ายบริหาร คุณครู และคณะฝ่ายบริหารคุณครูจากโรงเรียนไทรโยคมณีการ สวัสดีโรงเรียนที่รักทุกคน ดังที่ท่าน ชัยรัตน์ได้ กล่าวไป ผม ได้นั่งฟังแล้ว คิดถึง คำว่าครู คุณครูที่ได้ ปฏิบัติหน้าที่ราชการมา 35 ปี เฉลี่ยประมาณกันทั้งสามท่าน คุณงามความดีตรงนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวผมเองแล้ว มันช่างน้อยนิดเหลือเกิน ผมเองอยู่มายังไม่ถึง 20 ปี แต่ โชคดีที่ว่าคุณพ่อเองก็เป็นคุณครูเพราะนั้นเข้าใจถึง ความรับผิดชอบและหน้าที่ของคำว่าครูเป็นอย่างดีในการที่ดูแลนักเรียนเพราะฉะนั้น คุณครูทั้งสามท่านที่วันนี้ ท่าน ถึงเวลาที่ท่านจะได้ ทำตามหน้าที่ของตนเองอีกหน้าที่หนึ่ง ที่ท่านมีภารกิจอยู่ แต่35 ปีนั้นคงพอเพียงกับคำว่า อุทิศเวลาเพื่อคุณค่าของประเทศ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่ท่านได้ปลูกฝัง เยาวชน ผมเชื่อเหลือเกินว่า เยาวชนที่ท่าน ได้ อบรมสั่งสอนดูแลมา35 ปีนั้นทั้ง3ท่านได้ ปลูกฝัง รากฐานสำคัญของประเทศรากฐานสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีเชื่อว่า ลูกศิษย์ของท่าน คงจะเป็นบุคคลสำคัญสำคัญที่ นำพาจังหวัดกาญจนบุรีนำพาอำเภอ ท่าม่วงตรงนี้ ให้มีความเข้มแข็ง เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติที่อยู่มา ก็ขอชื่นชมไว้ณตรงนี้ นะครับ ในขณะเดียวกันตัวผมเองนั้น ได้ ทำงาน ได้ปฏิบัติหน้าที่ ที่โรงเรียนไสโยกมณีการมาเป็นเวลาปีกว่าๆเท่านั้นเอง แต่ได้ผูกพันได้ ร่วม การดูแลนักเรียนซึ่งณที่นี้ต้องขอบคุณสถาบันขอบคุณวิทยาลัยการอาชีพคณะคุณครูทุกท่าน ตลอดจนนักเรียนทุกคน ที่ พูดจริงๆว่าได้เสียสละคุณครูสองท่านไปช่วยที่โรงเรียนไสโยกมณีการวิทยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณครูนิมิต ได้ไป ดำเนินการที่โรงเรียนไสโยกมณีการรุ่นท่านผู้อำนวยการประทีปหวานชิดแล้วก็ท่านรองสมศักดิ์ซึ่งวันนี้มาด้วยได้ก่อร่างสร้างตัวลูกๆทุกคนครับเป็น กุศลเป็นอย่างยิ่งที่ลูกๆทุกคนคุณครูทุกท่านฝ่ายบริหารที่นี่ และคุณครูนิมิต ที่ได้ไปดูแลเพื่อนๆของ นักศึกษา ทุกคนจำนวนประมาณ 60 กว่าคน แต่ละรุ่น เป็นเวลา 3-4 ปีที่เขาได้โอกาสตรงนี้ครับ ลูกๆทุกคน โอกาสที่เขาไม่ได้มานั่งตรงนี้กับพวกเรา พวกเราบางคนอาจจะอยู่ไซโยก แต่เด็กที่โรงเรียนไซโยกบริการวิทยา อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างที่จะต้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนไซโยกมณีการ แต่มีอาจารย์นิมิต ได้ไปช่วยดูแลนักเรียนตรงนั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคิดว่าพวกเราทุกคนคงจะได้รับ ตัวผมเอง ตัวผอ.เอง ได้สัมผัสสิ่งหนึ่งที่คิดว่าอยากจะพูดให้ลูกๆทุกคนฟังว่า คุณครูนิมิตปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนไซโยกมณีการ มิแตกต่างอะไรกับปฏิบัติที่นี่เลย ท่านเปรียบเสมือนหนึ่ง เป็นคุณครูท่านหนึ่งเมื่อเวลาอยู่โรงเรียนไซโยกมณีการวิทยานะครับผมขอนำเรียนทุกท่านแบบนี้ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ ผมได้เดินไปดูที่คุณครูนิมิตได้ ดูแล ลูกๆไซโยกมณีการเหมือนกับที่ท่านชัยรัตน์พูดเลยครับ โรงฝึกงานของโรงเรียนไซโยกมณีการนั้นมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก นี่เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นพื้นฐานของชีวิตในการดำเนินการเรื่องใดก็แล้วแต่เมื่อเวลามีระเบียบความเป็นระเบียบเรียบร้อย มันจะนำพาซึ่งความสำเร็จ แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่เกิดความประทับใจที่สุดคิดว่า คณะคุณครูทุกท่านก็คงจะเป็นอย่างนั้นคุณครูนิมิตก็ทุ่มเททุกสิ่งอย่างกับโรงเรียนไซโยกมณีการเช่นเดียวกันครับ ลูกๆไซโยกมณีการต้องออกฝึกงานเหมือนกับพวกเราทุกคนเช่นกัน แต่การฝึกงานของไซโยกมณีการนั้นเป็นเพียงแค่ ส่วนหนึ่งซึ่ง ไซโยกมณีการเองจัดการศึกษาแบบสามัญไม่ได้จัดการศึกษาแบบพวกเราสถานประกอบการมักจะไม่ค่อยอยากจะรับ เด็กนักเรียนหรอกครับ เพราะ ศักยภาพเราเชื่อเหลือเกินว่าพวกลูกๆทุกคนเนี่ยได้ผ่านการฝึกได้ผ่านเครื่องมือที่ดี แต่ลูกๆไซโยกมณีการนั้น ผ่านการอบรมฝึกสอนจากคุณครูนิมิตแต่ เครื่องมืออุปกรณ์นั้นคงไม่เท่าที่นี่หรอกครับ คุณครูนิมิตเอง ไปตั้งแต่เริ่มต้น กับท่านรองผู้อำนวยการ ถ้าเกิดว่าเราดูหนังสมัยเก่านะนักลูกนะ เหมือนไปฝากฝังนะครับ ไปฝากฝัง ผมไม่มั่นใจว่าลูกๆทุกคนเวลาไปฝึกงานเป็นยังไง แต่โรงเรียนไซโยกมณีการเมื่อเวลาไปฝึกงานนั้นไปอยู่ไปกินกับเขาเลย พวกเราเองเป็นยังไงไม่ทราบแต่ลูกๆไซโยกมณีการบางคน มีศักยภาพไม่เท่าเราอะฮะ มีความรับผิดชอบไม่เท่าเราวันนี้ขอชื่นชมเป็นอย่างยิ่งลูกๆทุกท่าน คุณครูทุกท่านวันนี้ผมเองเป็น คล้ายๆว่าเพิ่งจะมาเห็นวันนี้นะครับแต่ว่าท่านอบรมฝึกลูกๆของท่านแล้วก็ขอชื่นชมลูกๆทุกคนด้วยว่า ลูกๆมีระเบียบวินัยมาก ที่ได้นั่งตรงนี้อย่างเป็นระเบียบวินัย แน่นอนเกิดจากคุณครูและเกิดจากคุณครูทั้งสามท่านที่ได้อบรมสั่งสอนพวกเรามา ผมเองคงจะบรรยายได้ไม่หมดหรอกครับในการดูแล ลูกๆที่นักเรียน ที่วิทยาลัยแห่งนี้และที่คุณครูนิมิตได้ไปดูแลที่โรงเรียนไซโยกมณีการวิทยา สุดท้ายนี้ โรงเรียนไซโยกมณีการวิทยาเองขอขอบพระคุณวิทยาลัยการอาชีพ กาญจนบุรีขอขอบใจลูกๆทุกคนที่มีจิตเอื้อเฟื้อสู่โรงเรียนไซโยกมณีการ และ ขอ กล่าวถึงคุณครูทั้งสามท่าน สิ่งที่ท่านได้ดำเนินการ ปฏิบัติหน้าที่ราชการมา 35 ปี คิดว่าคุณูปการตรงนี้ คงจะเป็น สิ่งที่เป็นรากฐานของการศึกษาเป็นรากฐานของ เด็กนักเรียนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่ได้ที่ผ่านท่านอบรมฝึกสอนมา ก็ คุณประโยชน์ตรงนี้ ก็ขอให้ บุญบารมีเดชะของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ตลอดจน บูรพมหากษัตริยาธิราชทุกผู้ทุกนามที่ได้ล่วงลับไปแล้วตลอดจนบุญบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือขอให้ดลบันดาลให้ท่านคุณครูทั้ง3ท่านนั้น อยู่เย็นเป็นสุขใน ชีวิตที่ ท่านจะได้ไปปฏิบัติหน้าที่ไปทำหน้าที่ ของท่านต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่านมีความสุขขอบคุณทุกท่านมากครับ